คุณหมอเดินสะดุดแล้วเหรอ
เรียนเชิญนะคะ นี่คือแขกผู้ใหญ่นะคะที่วันนี้มาร่วมให้เกียรติสำหรับงานคล้ายวันเกิดนะคะ Happy Birthday บอสบิ๊กที่บ้านฟินแลนด์ของเรานะคะและยังมีอีกท่านอื่นๆอีกนะคะที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมงานของเราด้วยจากหลากหลากหลายส่วนนะคะ ร่วมกันนะคะเก็บภาพบรรยากาศนะคะความทรงจำในช่วงนี้นะคะสำหรับการนะคะเราจะทำการเป่าเค้กนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ บอสบิ๊กของเราชื่นใจมากจะครบ ยี่สิบห้า ปีเต็มนะคะในวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะแต่ในช่วงนี้นะคะขออนุญาตจัดปาร์ตี้
แม่นกไปไหน
สังสรรค์นะคะร่วมเฉลิมฉลองรวมไปถึงร่วม
ไม่มีคนเรียกแม่นกมา
ขยับ
อวยพร
ขยับบิ๊กขยับขยับข้าง
นะคะให้
แม่นกไปใส่แม่นกไปใส่
หน้าหน่อย แม่นกแม่นกอะเออแม่
แม่นกค่ะแม่นกแม่นกชวนบนเวทีนะคะ
แนนถือไว้แนนถือไว้
พี่หน่อยอ้อมหน่อยพี่โน้ตพี่โน้ตอ้อมใกล้
แม่นกจ๋าเชิญค่ะ
แม่นกไปไหนอ่ะ
แม่นก
นี่คือ
แม่นกต้องรอแม่นกก่อน
แขกผู้ใหญ่ของเรานะคะที่วันนี้ได้รับเกียรติสูงสุดเลยนะคะมาร่วมอวยพรนะคะ สำหรับงานวันคล้ายวันเกิดของบอสบิ๊กที่บ้านฟินแลนด์ของเรานะคะ
ก็จะหลังจาก
จะได้เป็นการเริ่มต้น ปีที่ ยี่สิบห้า อย่างเต็มรูปแบบนะคะและการนี้ขอเรียนเชิญ พี่เฟิร์นนะคะ
นู่นแม่นกมาแล้ว
พี่เฟิร์นมาทาศิลปะเวทีที่นี่ค่ะเชิญค่ะแม่นกค่ะเชิญค่ะแม่นกจ๋า
รอแม่นกก่อน
บอสเคนเชิญนะคะบอสเคน แม่นกเชิญค่ะแม่นก
เพื่อนมา
นะคะเรียนเชิญนะคะ
ไปใส่มาเนาะ
นี่คือ
แม่นกคือเด่นแท้
วินาที
งามหลาย
และ ภาพที่จะเก็บความทรงจำนะคะของอีกหนึ่งปีที่สำคัญนะคะสำหรับงานวันเกิดของบอสบิ๊กค่ะ
เจนกยืนนี่เลยค่ะ
เดี๋ยวจะถ่ายภาพก่อนสักเล็กน้อยนะคะบอสค่ะและเราจะ
มันจะบัง
ไหนกล้องไหนกล้องไหนก็รู้เหรอ
ร่วม ร้องเพลง Happy Birthday นะคะเพื่อให้กับบอสบิ๊กเพื่อนฟินแลนด์ของเรานะคะดังๆนะคะร่วมกันทั้งหอทั้งสถานที่อยู่ที่นี่นะคะร่วมกันนะรวมไปถึงสำหรับในช่วงนี้นะคะ เอฟ ซี ที่รับชมอยู่ทางบ้านกลุ่มปิดของเราอวยพรกันเข้ามาได้ร่วม Happy Birthday กันเข้ามาได้นะคะ
อะไรบอก
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับเอาเลย
พร้อมแล้วนะคะถ้าพร้อมแล้วร้องเพลงช่วยกันดังๆค่ะ เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะ
โควิดโควิดจะเป่า
อธิษฐาน
โควิดเป่าไป
เทียนนะคะ
อ๋อ
ในโอกาสนี้นะคะเชิญพี่ต้นด้วยนะคะพี่ต้นผู้กำกับบนเวทีนะคะร่วมถ่ายภาพด้วยกันร่วมกันนะคะ
อันนี้เราจะพอ
แต่ทุกท่านที่อยู่บนเวทีอยู่นะคะร่วมถ่ายภาพนะคะ ขอตัวแทนรับเค้กจากบอสหน่อยนะคะ สตาฟรอรับเค้กจากบอสนะคะ
แม่ทำไมงามแล้ววันนี้น่ะ เจอตัวเจอตัวจริงสวยมากค่ะ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะเราขอ
วันนี้แม่ก็งาม
ให้บอสโจนะคะเป็นตัวแทนผู้ใหญ่นะคะ ขอบอสโจเป็นตัวแทนนะคะผู้ใหญ่ ของเรานะครับเป็นผู้อวยพรวันเกิด ผู้ใหญ่มีตั้งเยอะแยะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่บอสบอสบอสโตค่ะเชิญค่ะ
ได้เวลาแล้ว
โอ้โห
วันนี้ดีใจมากนะครับกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ทุกทุกคนแล้วก็ทุกทุกท่านนะครับวันนี้ ผมดีใจครับ ที่ได้เห็นการเจริญเติบโตของน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผมติดตามมาแต่แกเชื่อไหมว่าผมก็ทำคลิปทำยูทูบแต่ว่าผมก็แอบพึ่งเขาแล้วเนี่ย เมื่อไม่ได้สมัยมันเก่งเก่งอยู่เนาะ แต่แค่ผมเป็นบ้าหน่อยเป็นนุ่มหน่อย นะครับมาวันนี้เห็นการเจริญเติบโต เห็นความสำเร็จหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่เขามาทุกวันนี้ไม่ได้มาถึงเพราะโชคช่วยอย่างเดียวนะครับเขามาถึงด้วย ความสามารถ ฝีมือ แล้วก็ความอดทนความมุ่งมั่นจนมาถึงทุกวันนี้ผม ถือว่าพี่ชายคนหนึ่งก็คาดว่าน้องชายอยากจะกินนี้ก็สูงมากมายครับ Happy Birthday ครับอยู่ดีแห้งเจริญเติบโต นะครับอย่างมั่นคงและแข็งแรงนะครับทีมผู้ใหญ่ฟินแลนด์ของทีมงานโตเกียวมิวสิคครับ ดีไหมครับ สวัสดีแม่เฟิร์นด้วยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณบอสโจนะคะและอีกหนึ่งท่านนะคะคุณพี่เซงค่ะพี่เซงขอนแก่นนะคะอวยพรค่ะ
ครับก็ดีใจกับน้องบิ๊กนะครับวันหนึ่งวันแรกที่น้องบิ๊กมาเชื่อไหมครับว่าวันนั้นอยู่บ้านพี่เอสุภาชัย พี่เอสุภาชัยพูดถามว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือใครแล้วคนในบ้านเล่าหมดเลยว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือใครหนึ่งสองสามสี่ พี่เซ้งก็เลยได้รู้แล้วก็คนที่พาพี่เซ้งรู้จัก น้องบิ๊กก็คือพี่โน้ต นะครับชวนไปดื่มตลอดชวนไปคุยตลอดแล้ววันนี้ดีใจครับ ชวนไปดื่มตลอดแล้วชวนไปดื่มอยู่ร้านเดียวคือร้านมานี้ แต่ตอนนี้ฟินคลับไม่ต้องชวนแล้วเพราะว่าน้องบิ๊กก็ชวนแล้ว แล้วก็เห็นความเติบโตของน้องบิ๊กมานะครับแล้วก็ดีใจนะครับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ได้เห็นหน้าพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับแล้วเราก็จะอยู่เคียงข้างกันแบบนี้เดินกันอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะครับโดยเฉพาะน้องบิ๊กนะครับก็เราจะเดินไปด้วยกันตลอดไปนะครับ
ขอบคุณพี่เซงค่ะ อีกหนึ่งท่านนะคะวันนี้เดินทางมาจากกรุงเทพเลยนะคะ ขออนุญาตค่ะแม่นกสาววันนี้มาเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะอวยพรบอสบิ๊ก
ขอบคุณค่ะ วันนี้เดินทางมาไกลแต่ก็มาเจอแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน นะคะที่ เราใจเดียวกันนะคะรัก บ้านฟินแลนด์คนนี้แม่เจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่บ้านตัวเล็กๆนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นหนุ่มน้อยตอนนี้ลูกเป็น ผู้ใหญ่บ้านที่เป็น เป็นผู้ใหญ่บ้านที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแม่คอยชื่นชมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้เสมอ แล้วก็จะคอยสอดส่องดูในเพจดูในเฟซดูใน TikTok ของผู้ใหญ่บ้านเสมอ ขอวันหนึ่งให้ผู้ใหญ่บ้านโพสต์แต่ความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกดีๆมีแต่ความสุขอย่างนั้นแม่ก็จะว่าจะรอวันนั้นให้มาถึงแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านอยากเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้มีแต่ความสุขนะคะ ขอให้ลูกมีแต่ความสุขตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
ขอบคุณแม่มาค่ะและ พี่ต้นค่ะต้นของเรานะคะร่วมกับเป็นอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ อ่าที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในขอนแก่นนะคะที่ใจดีกับบอสบิ๊กอวยพร
ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับน้องบิ๊กนะครับที่ให้โอกาสได้มาในงานวันเกิดวันนี้นะครับก็รู้จักน้องบิ๊กก็คล้ายๆกับพี่เซ้ง ผ่านพี่โน้ตนะครับพี่โน้ตก็แนะนำให้รู้จักนะครับก็
พี่โน้ตอีกแล้ว พี่โน้ตตัวเชื่อม
เห็นตามตามน้องบิ๊กน้องบิ๊กในในเฟซบุ๊กนะครับก็ไม่คิดว่าวันนี้น้องบิ๊กจะอายุยี่สิบห้า ดูการเติบโตดูการเป็นผู้นำแล้วเหมือนคนที่จะอายุมากกว่า
อะไรอย่างนั้น
มีคนอายุมากมีคนผู้นำจริงๆสิ่งที่บิ๊กมีไม่เหมือนคนอื่นมีไม่เหมือนวงหมอลำคนอื่นนั่นก็คือบิ๊กมีนวัตกรรมใหม่ๆมีโซเชียลที่แข็งแรงและที่สำคัญที่สุดคือบิ๊กมีโตเกียวมิวสิกนะครับบิ๊กไม่ได้โตคนเดียวแต่บิ๊กพาน้องๆโตไปด้วยนะครับก็ในวันครบรอบวันเกิดที่ห้าปีนี้ก็ขอให้บิ๊กนะครับโตเกียวมิวสิก เป็นครอบครัวที่แข็งแรงและโตไปด้วยกันแล้วก็เจริญก้าวหน้าไปด้วยกันไปพร้อมๆกันร่ำรวยยิ่งขึ้นมากกว่านี้เป็นทวีคูณขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ต้นค่ะและในช่วงนี้นะคะขอเชิญทุกท่านร่วมกันถ่ายภาพนะคะสำหรับแขกผู้ใหญ่ของเรานะคะที่วันนี้ให้เกียรติเดินทางมานะคะร่วมอวยพรกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ซี่กันสักนิดนะคะ นี่คือ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่มอบความรักความปรารถนาดีนะคะให้กับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเรานะ